Autonomy is an illusion.
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเงินเกมราคาถูกได้วันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift อาร์ โอ วี พี ยู บี จี Mobile เอช โอ เค หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย
ปาดกะหลายโพด
วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop dot com กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่น Graves ในตำแหน่ง Jungle นั่นเองครับ โดยตัวของ Graves นะครับผมได้มีการ buff มาใน patch ล่าสุดแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวของ Graves เนี่ยจริงๆแล้วนะใน patch ที่แล้วนะครับมันมีความสามารถที่ค่อนข้างเก่งนะ แต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ย damage ไม่ค่อยดีครับผม ดังนั้นผู้พัฒนานะครับจึงทำการ buff มาใน patch นี้ครับ โดยมีการเพิ่มค่าสถานะพื้นฐานในการต้านเวทจาก สามสิบแปด เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ ครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่งเนี่ย cooldown ลดลงในช่วงเลเวลแรกๆนะครับ แล้วก็ความเสียหายแก่ monster เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ส่วน skill ที่สามนะครับผมก็มีการเพิ่มเกราะนะสำหรับตัวของ True Grit ให้เก่งมากยิ่งขึ้นในแต่ละ stack นั่นเองนะครับ ดังนั้นเรียกเลยว่าถึกมากยิ่งขึ้นนะครับผม skill ที่หนึ่งก็ใช้ได้บ่อยขึ้นในช่วงเลเวลแรกๆด้วย แถมมีการต้านเวทที่ดีขึ้นอีก มาดูกันครับผมว่า Graves Jungle ใน patch นี้นะครับจะมีความโหดเก่งมากขนาดไหนใน patch หกจุดศูนย์ ดี เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ
มันยากมากเลยอะ
Don't die yet.
ล่าสุดเปลี่ยนเจ้าของ ช่อง
That was only a warning shot.
โอ้โหมึง ถ้ามึงรู้มูลค่าเขาที่มันจัดการให้กูนะมึงจะมึงจะไม่มึงจะเข้าใจว่าเออให้ให้เขาไปเถอะพี่
มันเป็นความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
จะหลีกยังไงอ่ะ เอาละกูได้บวกกับป่ามาแล้วตอนนี้
I like my enemies two ways, dead or about to be.
Everyone's a
โอ้โห มานาไม่พอเล่น เลี้ยงสามวันแล้วยังเก่งเลยตัวนี้มันก็ใช่แหละครับแต่ทีมไม่เข้าฝั่งนู้นบนมาฝั่งกูบนไม่มา มันจะประมาณนี้ มันจะภาพแบบนี้
Easy, partner.
นี่คือเรื่องปกติที่สุดของแรงนะครับ เมื่อไรเกมไหนมึงก็โดน ฝั่งนู้นฉลาดจัดฝั่งกูไม่เอาอะไรเลยเนี่ยเรื่องปกติเดี๋ยวคอยดูนะป่ามันจะมาแก๊งกู
Ah.
อันนี้ก็ยังไม่เปิดได้ด้วย
I got no time for
โอ้โห พ่อหนุ่มสบายใจเลย
Don't die yet.
ตายกูหน่อย ยิงแม่งเลยอุ้ยฮันตีไป โอ้โหปัดสวยซะด้วยชิบหายแล้วพ่อออกมา ซับน่าจะตาย อันเดียว โอเคหลบได้
Everyone's a hero.
ถ้า
Think I'm bluffing.
แล้วตัวกูนะมันดันเป็นในนี่ไง ป่าครับมาช่วยกูนิดนึง มาช่วยกูนิดนึง
บนพี่บนบน
กูผิดเออบน
ใจเย็นใจเย็น
มึงผู้เล่นคนที่หกคนไหนสัตว์ โอ้โหไม่เอาอะไรเลยพ่อหนุ่ม ขอบคุณนะที่ยังมา ถึงจะช้าไปครึ่งวัน
I got no time.
ป่ามันได้ไปแล้วมั้งเนี่ยไอ้ป่าเนี้ย
They picked the wrong fight.
มันจะมาเอากูแล้วมันจะมาเอากูแล้ว โอ้ยหมาสีเมียมึงเอ้ย กี่ตัว ไม่ตายหรอก
Always.
ไม่แฟดกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมีเป็นร้อยมึงจริงดีกว่าป่ามาละป่ามาละเดี๋ยวป่ามาละป่ามาละเต็มตัวเลย ดันกลับเอ้ยป่าอยู่กลางเฮ้ยดันดันนะเนี่ย
Everyone's a hero
กูกลางมาแทนแต่ได้
till you shoot off a leg or two.
อยู่ not bad
<laughs>
by the way not bad ดูส่ง
Lights out.
อ้าวสวัสดีครับ เล่นอยู่ก่อนอันดับแรกเล่นอยู่ก่อนโอ้โห โอ้ ขี้แตก ถ้ากูไปกลางมีสิทธิ์สูงมากที่ป่าจะมาแล้วกูจะตาย
End of the line.
ประมาณครึ่งครึ่ง กูไม่มานั่งรอครึ่งชั่วโมงไม่มีอะไรจะพูด มังกรสองตัวแล้ววะกูแปลกๆมาเดี๋ยว
Die yet. That was your warning shot.
จะเตะกูป่ะ กูไม่เตะกูจริงแต่กูรอดอยู่ ปากกลางมันจะมาเอากู โอเค นี่หลบ เออไป สโลให้ เอาแล้ว
Enemy top turret is under attack.
เฮ้ย นาซัตชนะเว้ย นาซัตแข็งขึ้นเว้ย
แล้วมันได้อะไรนะพี่
ทุบท่าหนึ่งแบบเป็นหมู่ครับ
เอ แอล อี
ใช่เป็น เอ แอล อีแต่แต่ไม่ได้แรงไม่ไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะ
ว้าว
They picked the wrong.
บาลอนเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเราจะ fight เลยเหรอ เอา are you sure about that bro are are you sure เคลียร์วอร์ดก่อนเลยถ้าจะเอาอ่ะ มึงเคลียร์ป่าก่อนด้วย คอยดูมันจะเข้ามาร้านแล้วมันจะเตะทุกคน
Die yet.
มึงมึงจำคำไว้
That
มันจะเข้ามาร้านแล้วมันจะเสียแต่ทุกคน นี่ไงสัตว์ โอ้ไม่ถึงจะได้อยู่ เฮ้ยว้าวโอเคได้อยู่
I like moving targets. Feeling lucky?
โอ้ มาไหมมาไหม
ถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
ถ้าถ้าจำไม่ผิดมีอยู่ แต่ก็นั่นแหละผมผมเคยเล่นออนสู้กับวอลลีเบร์ ได้เปรียบมาตลอดนะพี่
โอ
แต่ตอน้ ตอนนิเมซิสดัง
I got no time for games.
ระฆังนิเมซิสดัง
End of the line.
แม่งเข้ามาลุมห้าผม
เอาจริงความน่าเกลียดของมันคือไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ในจุดที่เหมือนประมาณว่าแบบต้อง ต้องได้ค่าอย่างเดียวได้
หนึ่งหนึ่ง
assist ก็ได้นะครับ
อืมใช่แค่ assist ก็ได้แล้วอะ
ดันกลางไปเดี๋ยวดันบนให้น้อง
Easy, partner.
สวย โอ้เกรฟว่ะเกรฟป่ามาว่ะคือ patch นี้มันเพิ่งได้ buff มาครับผมเลยค่อนข้างที่จะเชียร์นิดนึง แต่ว่าต้องยิงอัดตัวหน่อยเพราะยิงอัดตัวไม่แรงมาก
Always trouble.
ต้องยิงอัดหน่อยครับถ้าโดนทุกถ้าโดนทุกนัดอะแป๊บเดียวแตกแป๊บเดียวแตกแต่แต่ตัวเราจะใกล้ๆไง อ๋ออ๋ออ๋อดีทีม
I like.
เออทีมเอาหน่อยเว้ย พอแรกมา
What are you playing?
เดี๋ยวไปเตะเลยเหรอพ่อหนุ่ม เข้ามาดิมึงเข้ามาดิ มึงเคยโดนบวกเก้ามึงก็เข้ามาดิเกตสองทางคุ้มแล้วพ่อหนุ่มกลับบ้าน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 
End of the line.
go back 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 ขโมยขโมย
Got any bright ideas?
อย่ามาเห็นอย่ามาเห็น บอลลอน นี้เชื่อเหอะนาทีบาปครับ
Try me.
บอลลอนตรงนี้แหละจะเป็นปัญหา เราจะแพ้ไฟตรงนี้เสมอ ไม่รู้ทำไม เว็บล่างทำไหม
อ่ะ
อุ้ยอ้าว
อื ม
มาดิมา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  รอทานตัดริบบิ้นนะฮะหรือยังไงก่อนดิ กูตายตายตายกูตายแน่ อุ้ยเหี้ยกดไม่ทัน ไม่แรงได้อยู่ได้อยู่ โอเคตัดไป เอาคนเอาคนอย่าเอาป้อมเอาคนสวย เอาคนเอาคนก่อนเอาคนเอาคนเอาให้หมด แข็งก็เอา ระวังไหลระวังไหลค่อยๆเล่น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  ไหลโอเคสวยอย่างงั้นจบดันบ้านเลยดันบ้านจบไม่ต้องเอาบอลแล้วดันบ้าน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  ดันบ้าน ดันบ้าน ไม่ทันแล้วคาสลินเกิดไอ้เหี้ย
ฟอร์จูนโดนดอกเดียวหายเลยนะนั่นน่ะ
ออกล้างคุ้มกว่าเข้าใจเข้าใจ แล้วดูนาซัตเนี่ยนาซัตมันทำอย่างนี้ได้กูถึงที่อยากให้ดันบ้านไง ภาพในหัวจะจัด <laughs> สรุปคือเกฟป่าเล่นได้อยู่แล้วแต่แพทเนี้ยมันมันถูกแบบปรับมาให้มันเก่งขึ้นมันก็เก่งขึ้นจริงๆนะเว้ย เออมันมันก็เก่งขึ้นเลยดังนั้นก็ ใคร ใครหาป่าหนึ่งตัวก็ได้นะครับตัวตัวนี้ผมแนะนำเลย